Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ก็มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA ผู้นำจอ Android ตรงรุ่นจากทั่วมุมโลกนะครับมากกว่า สองร้อย โมเดลทีเดียวนะครับในวันนี้เราอยู่กับรถ Honda City สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ใน Honda City เนี่ยก็จะมีรถอยู่ สี่ รุ่นด้วยกันนะครับเป็นรุ่น S นะครับรุ่น V เอส วี แล้วก็ อาร์ เอส นะครับสำหรับใน สอง รุ่นแรกคือรุ่น S กับรุ่น V เนี่ยนะครับในจอเดิมของเราเขาเนี่ยนะฮะจะแถมวิทยุข้างล่างเป็นวิทยุช่องปรับต่างๆ ส่วนด้านบนเป็นมอนิเตอร์เล็กๆ แสดงผลสำหรับเล่นวิทยุเป็น ยู เอส บี นะครับแล้วก็สำหรับในรุ่น เอส วี นะครับกับรุ่นตัว อาร์ เอส เนี่ยเขาก็จะแถมเป็นตัวที่เป็นจอภาพขนาด แปด นิ้ว เรียกว่ามีระบบ Apple CarPlay แต่นั่นแหละครับเราก็อยากจะเล่นตัวเทคโนโลยีที่เราทันสมัยในปัจจุบันนะครับบางทีเราก็เล่นพวกสมาร์ทโฟนนะครับมีแอปพลิเคชันมากมายที่เราต้องการใช้อย่างเช่นดู youtube นะครับใช้นำทางด้วย Google Maps ดูทีวีด้วยทีวีออนไลน์นะครับดูหนังด้วยสตรีมมิ่งหนังอย่าง Netflix นะครับหรือว่าฟังเพลงนะครับผ่าน Spotify หรือ JOOX Music นะครับเราจะไปต้องเปลี่ยนวิทยุของเราให้กลายเป็นจอ Android ตรงรุ่นขึ้นมา และตอนนี้เราก็อยู่กับตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับรุ่น Honda City สองพันยี่สิบ ในรุ่นเดิมของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นวิทยุธรรมดานะครับซึ่งจะมีด้านข้างที่นูนนะครับเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ในจอตัวนี้เนี่ยนะครับเราจะแปะไปที่แทนจอตัวเดิมของรถ ซึ่งจะเป็นจอภาพขนาด เก้า นิ้วนะครับ ไอ พี เอส แล้วก็จะมีรอมขนาด สามสิบสอง กิกนะครับมีแรมขนาด สอง กิกมี ซี พี ยู Processor แบบ สี่ core สามารถเล่น Multi Window สอง จอ พร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันทีเดียว ลงแอปพลิเคชันนะครับได้มากมายหลายสิบแอปทีเดียวนะครับแอปเป็นที่นิยมก็อย่างเช่น Google กับ YouTube เนี่ยเราฝังไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าเครื่องเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มีเนื้อจอที่เป็นสีอะคริลิก crystal black นะครับเงางามมากด้านข้างนะครับนูนขึ้นมานะครับประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะครับด้านล่างก็จะมีความป้านออกเล็กน้อยพอเวลาแปะเข้าไปกับที่ตัวจอเดิม ซึ่งจะมีช่องแอร์อยู่ด้านข้างสองข้างเนี่ยก็จะสวยงามมากๆครับแล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นชุดที่เป็นเฟรมของตัวพลาสติก ซึ่งจะมีตัว บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ยังมีตัวเฟรมที่เป็นจอ Android นะครับสีดำนะครับสวยงามมากนะครับเป็นแบบนี้ครับมาดูอุปกรณ์ภายในของเขานะครับในอุปกรณ์ภายในของเขาเนี่ยนะครับเราแทบจะไม่ต้องใช้คัตเตอร์ไม่ได้ใช้สกอตเทปเลยทีเดียวนะครับเรานำสามารถนำตัวปลั๊กสำเร็จรูปแบบนี้นะครับกับแบบนี้นะครับมาต่อเข้าด้วยกันนะครับให้ตรงสีนะครับเมื่อเสร็จแล้วนำด้านนี้เนี่ยนะครับไปเสียบเข้ากับที่จอ Android และดึงปลั๊กเดิมของรถเนี่ยมาเสียบเข้าตรงช่องนี้ ก็สามารถที่จะต่อเพื่อทำให้เกิดเสียงในรถผ่านลำโพงชุดเดิมของรถได้เลยครับ ในชุดที่เป็น เอฟ เอ็ม เนี่ย เอฟ เอ็ม เดิมของรถก็จะเป็นหัวสี่เหลี่ยม เอฟ เอ็ม ใหม่จะเป็นหัวกลมนะครับก็เวลาเสียบเข้ากับจอ Android เอฟ เอ็ม ใหม่เสียบเข้าตรงช่องนี้นะครับส่วนปลั๊ก เอฟ เอ็ม เดิมของรถก็เสียบเข้าตรงช่องนี้ครับขยายขีดจำกัดแห่งความบันเทิงนะครับด้วยการเพิ่มออปชันอีกหลายหลากนะครับอย่างเช่นในตัวนี้เราสามารถที่จะต่อเป็นชุด เอ วี in ได้นะครับมีปลั๊กให้สามารถนำภาพจากทีวีดิจิตอลหรือซอสจากที่อื่นๆนะครับที่เราอยากจะนำเข้าทางช่อง เอ วี in ชุดนี้ฮะ เอ วี in นะครับแล้วก็ชุดเสียงเข้านะครับเป็นชุดนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดที่ถ้าเราต้องการต่อกับทีวีหัวหมอทีวีเพดานเราก็จะมีตัววิดีโอเอานะครับพร้อมกับต้องการขยายระบบเสียงซับวูเฟอร์ก็มีซับวูเฟอร์เอาและถ้าเกิดเราต้องการต่อกับพวก power amp ต่างๆเนี่ยก็จะมี pre out อีกหนึ่งชุดเป็นแบบนี้ครับในชุดของ Honda City ที่เป็นจอ Android เนี่ยนะครับเราจะมีอุปกรณ์ที่เป็นปลั๊กกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็กล้องถอยหลังมีให้เลือกอยู่หลายแบบนะครับดังต่อไปนี้นะฮะในชุดกล้องถอยหลังเนี่ยนะครับก็จะมีสายยาวอยู่ที่ ห้า เมตร สามารถติดตั้งแล้วก็ใช้ได้เลยครับในแอปพลิเคชันที่จำเป็นอย่างเช่น Google Map นะครับนำทางเนี่ยนะครับเราแค่แชร์ Wi-Fi จากมือถือของเราเนี่ยนะครับเข้าไปที่ เครื่องตัวนี้ก็สามารถเปิด Google Map นำทางได้แล้ว แต่ในมุมเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีแผนที่แบบออฟไลน์นะครับก็จะดีเพราะว่าหลังจากที่เราโหลดแผนที่ออฟไลน์มาเก็บไว้ในเครื่องแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปต่อเน็ตเลย เพียงแต่ตัวแผนที่ออฟไลน์จะทำงานกับเสา จี พี เอส หรือเสาดาวเทียมตัวนี้ที่เราแถมมาให้อีกหนึ่งเซตนะครับ แล้วก็ในความบันเทิงแบบเดิมนะที่เราใช้ใน แต่ก่อนที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นแผ่น ซี ดี นะครับหรือ ยู เอส บี แล้วก็เซฟเป็น เอ็ม พี สาม ในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีตัว ยู เอส บี แถมมากับเครื่องนะครับหนึ่งชุด สอง ชุดแบบนี้นะครับใน ยู เอส บี เนี่ยนะฮะเราสามารถจะเซฟเพลงที่เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ก็ได้ หรือเพลงที่มีรายละเอียดสูงๆ อย่างเป็นเพลง Lossless นะครับพวก FLAC หรือ Wave นะครับก็นำมาเล่นในเครื่องนี้ก็จะได้เสียงที่ไพเราะเดียวครับ และเรายังมีการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนะครับหรือคลิปนะครับที่เป็นไฟล์ขนาด สามร้อยหกสิบ พี ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ในไฟล์ที่ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ห้า เอ วี ไอ หรือ เอ็ม เค วี นะครับไฟล์พวกนี้เซฟมาแล้วก็เล่นใน ยู เอส บี ตัวนี้เข้ากับตัวจอ Android ก็สามารถเล่นวิดีโอผ่าน Flash Drive นะครับหรือ Hard Disk External ได้ทันที ในส่วนตัวของ ยู เอส บี นะครับที่เรามีอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะฮะเราสามารถใช้ในการต่อเพื่อชาร์จกับโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์พกพาเป็น gadget ต่างๆของเราก็ได้ หรือวันนี้ผมก็จะแนะนำเป็นชุดออปชันเสริมที่เรียกว่า ดอยติดหน้ารถ MICHIGA เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับตัวนี้เราก็จะได้กล้องแบบนี้นะครับติดที่หน้ากระจกรถนะครับสามารถปรับองศาแบบนี้ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นกระจกรถก็จะมีสายนะครับที่ยาวออกมาสายชุดนี้เราก็นำมาต่อนะก็ร้อยผ่านช่องเสา B ซ้ายนะครับแล้วก็นำมาเสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี นะฮะเซตตัวนี้ที่อยู่ในตัวจอ Android นะครับนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัวจอ Android ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำงานกับกล้องเป็นระบบเหมือนกล้อง Android อัจฉริยะนะครับซึ่งสามารถจะได้ภาพที่เป็น latitude longitude สถานที่เกิดเหตุ บอกวันเดือนปีนะครับเวลาที่เราขับเคลื่อนตลอดเวลาตามจริง แล้วก็ยังบอกถึงความเร็วรถนะครับซึ่งเขาจะทำงานกับดาวเทียมอีกด้วยนะครับรวมทั้งเขาจึงสามารถจัดเส้นแบ่งเซ็นเซอร์ต่างๆในการเข้าออกเลนนะครับอย่างฉุกเฉินก็จะเกิดเสียงเตือนหรือว่ามีรถแทรกเข้ามาในเลนอย่างฉุกเฉินก็จะมีเสียงเตือนเช่นกันนะครับสำหรับในกล้อง เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้ก็สามารถซื้อเพิ่มในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเมื่อซื้อจอ Android ตรงรุ่นติดรถยนต์มิชิก้ามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเป็นพิเศษบ้างสำหรับการติดตั้งจอ Android Honda City สองพันยี่สิบ ครับ
สำหรับในตัวจอ Android ตรงรุ่นเนี่ยนะครับ เราก็ นำตัวจอที่เป็น รุ่นนี้เป็นรุ่น แรมสี่บวกรอมหกสิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวท้ายเขาจะ ยาวนิดนึงนะครับ ตอนนี้เมื่อเรานำตัวจอ Android เนี่ยประกอบเข้าไปที่หน้ากากตัวเดิมของรถนะครับ ซึ่งตอนที่เราประกอบเข้าไปเนี่ย เราจะเป็นต้องถอดตัวช่องแอร์ออกก่อนนะครับ เมื่อเราใส่จอประกอบจอเสร็จแล้ว นะครับ เราก็ยึดน็อตสี่ตัวนั้น เราก็นำตัว ช่องใส่ แอร์เนี่ยนะครับ ประกอบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับใส่น็อตให้ตรง จุดที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้นะครับ งานออกมาค่อนข้างดีครับ ตรงล็อกทุกอย่างเลยนะครับ เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเช็คนะครับ ขยับให้ดี อย่าให้ตัว แอร์หรือว่าช่องแอร์เนี่ยขยับนะครับ เพราะเวลาวิ่งจะเกิดเสียงกุ๊บกับกุ๊บกับนะครับ ก็จะเกิดความรำคาญ นะครับ ตอนนี้ เราก็ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการขึ้นมาดูกันนะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ด้านข้างก็ดูเรียบเนียนมากนะครับ ดูเหมือนไม่รู้เลยนะครับ ช่องบนไฟฉุกเฉินยังอยู่เหมือนเดิม ก็สำหรับใน รถเนี่ยนะฮะ รถตัว Honda City ก็จะมี control พวงมาลัยนะครับ เราก็นำปลั๊กไฟนะครับ ชุดที่หนึ่งเสียบเข้าไปนะครับ ก็ชุดที่เป็นชุดลำโพงนะฮะ แล้วก็ เสียงไฟ เอ ซี เข้าไปนะครับ ส่วนชุดที่สองที่เราจะเสียบเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว ชุดต่อกล้องนะฮะ นี่คือ control พวงมาลัย ชุดต่อกล้องต่อเรียบร้อยก็แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนปลั๊กที่เหลือพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวตอนประกอบเข้าไปก็จะได้ใช้พอดีนะครับ แล้วก็พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ งาน ด้านสายไฟก็มีการเก็บอย่างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องพันสาย cable tie อย่างดีครับ สำหรับในตัว Honda City สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ เมื่อเราใส่ตัวจอเสร็จแล้ว ก็มาดูกันนะครับ เราเปิดจอเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ ลักษณะของเนื้อจอกับตัวโครงสร้างเดิมของรถนะฮะ เข้ากรอบกันทุกอย่างนะครับ เรียบ เนียนข้างบนมีช่องแอร์นะฮะ นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราติดด้วยกล้อง Android อัจฉริยะ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับก็จะบันทึกกล้องหน้ารถได้มาดูกันนะครับว่าหลังจากเปิดกล้องหน้ารถแล้วเป็นไงฮะนี่ก็คือภาพจากกล้อง Android อัจฉริยะ นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์นะครับเพราะฉะนั้นจะโชว์แค่วันเดือนปีนะครับก็จะบันทึกเหตุการณ์ที่หน้ารถได้เลยครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากเข้าไปดูเทคนิคพิเศษ ก็อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับมาดูอุปกรณ์นะครับแล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงกันบ้างที่เรียบร้อยแล้ว ติดตามผมมานะครับ ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA นะครับสำหรับ Honda City สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ก็สามารถโทรมาหา P.one ของเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท car pro market ดอท คอม เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี นะครับชอบวิดีโอของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามผลงานชุดถัดไปของเรานะครับวันนี้ผมเอโก้ลาก่อนครับกับจอ Android ตรงรุ่น Honda City สองพันยี่สิบ ครับ บ๊ายบายฮะ